แมวเหมียวแมวเหมียวมานอนอาบแดดกันดีกว่าแดดออกแล้ว แดดออกแล้วครับนอนอาบแดดคลายหนาวกันเร็ว นอนอาบแดดคลายหนาวกัน ตอนนี้อากาศเย็นอากาศหนาวแล้ว แม่แมวมานั่งนอนอาบแดดกัน <laughs> เฮ้ยมาแล้วเล่นสนุกเลยทีนี้ เล่นกันสนุกเลย มีที่นอน เอาผ้ามาปูนอนอาบแดดกันละ อาบแดดกันสุขสันต์หรรษาสบายใจเอาเด็กอนุบาล เด็กอนุบาลวันนี้ชั่วโมงพละศึกษาเร็ว พละศึกษา <laughs> เล่นออกกำลังกายกันคลายหนาว ออกกำลังกาย กระโดดโลดเต้นหกเขมรตีลังกา คลายหนาวกันนะอย่าไปกัดผ้าสิลูกอย่าไปกัดผ้ากัดแล้วมันก็ขาดเดี๋ยวก็ เลอะเทอะหมดละ ให้นอนเล่นกันเฉยๆอย่าไปกัดผ้า กัดที่นอนขาด เดินนั่งเล่นอยู่นี่นะหลวงปู่ทำงานนะครับ นั่งอาบแดดตรงนี้แหละเนาะ หลวงปู่จะได้ทำงานได้ไม่งั้นทำงานไม่ได้เลย หาอะไรมาล่อให้เขา <laughs> ล่อให้เขาอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องเดินตามหลวงปู่เนาะ ปู่ทำงานนะครับปู่ทำงานนะคะ <laughs> นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ตรงนี้แหละเนาะเด็กน้อยเด็กน้อย ครับก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว ที่เขาก็ อยากจะเล่นตามภาษาเหมียวเนาะ แมวเหมียวผู้น่ารัก อยากจะเล่นอยากจะ หาใครพาเดินเล่นพาชวนเล่น วันนี้อากาศหนาว แดดออกแล้ว ได้มานอนอาบแดดกันครับ ก็ขอนำภาพความสุขนี้ให้ ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้ เขากำลังอยู่นิ่งแล้วหลวงปู่จะได้ไป ทำงานเนาะวันนี้ทำกระทงใหญ่ ประดับโคมไฟและ ทำสุพรรณหงส์ สุพรรณหงส์ก็ประดับเป็นโคมไฟเหมือนกัน เตรียมงานลอยกระทง มีภารกิจอีกหลายอย่าง ช่วยงานชุมชนด้วย จะทำกระทงให้กับชุมชน ที่จะไปแห่ร่วมกับคณะ ทางอำเภอ ครับ ก็ มีงาน บุญงาน กฐินยังไม่หมด ก็มีอยู่เรื่อยๆและงาน ฌาปนกิจของผู้ป่วยผู้ วายชนก็มีต่อเนื่องทั้งพระทั้งโยม ป่วยกัน ก็ จากไป ผู้วายชนก็ช่วยกันไปตาม ตามประเพณี แต่ละท้องถิ่นนะครับก็ ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิดสาธุ